พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนจริงแท้แน่ทุกขั้นตอนไม่เคลื่อนคลอนแน่นอนเที่ยงตรง ด้วยพระเมตตาพระปัญญาวิสุทธิสูงส่งพระโอวาทพุทธองค์ ดำรงคงอยู่ร่ำไป บุญบาปตราบจนนรกสวรรค์ ถึงชั้นพรหมและนิพพานไม่มีวันสิ้นการสูญหาย แม้นสร้างบุญกุศลสุนทานสวรรค์หวังได้ครั้นทำแต่ บาปร้ายก็มีที่หมายคืออเวจี จงเชื่อ พระพุทธเจ้าเถิดนา ชาตินี้ที่ได้เกิดมาด้วยวาสนาและบุญที่มี สวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกกรณี เลิศล้ำทำเถิดความดี
ว่าไงว่าไง
ครับก็กำลังเก็บถ้วยเก็บจานนะคะ
แล้วจะมีบุญ
เก็บไปไหนเอ่ย
เก็บไปไว้ที่ห้องเก็บของไว้เวลาใช้งานนะคะ
ครับ
เวลางาน
เออ
องค์ท่านหลวงตาออกมาขานไข
วันนี้นะครับ กลุ่มคนดีขอสามและแผ่นดินได้มา
ตรัสคำใดไม่พลาดญาติ
ทำกิจกรรมพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ ชุมชนบ้านตาโมนะครับ และชุมชน
ลูกหลานเอ๋ยอย่าเฉยจงตั้ง
โชคสมบูรณ์นะครับสองหมู่บ้านและก็สองวัดคือวัด
รับคำท่านมันอบรม
ป่า
ใจให้
ตาโม
นิยมในทางสร้างบุญ
สันติธรรมและก็วันนี้กำลัง ทำ เขียนป้ายอยู่ครับ เขียนชื่อวัดติดไว้ที่จานรู้สึกไงครับมาทำกิจกรรมวันนี้ ไงคะ
ก็สนุกค่ะ
เหรอคะ ถ้าข้างหน้าพี่จัดอีกจะมาไหม
มาค่ะ
มาเนาะว่าไงนะบุ๋มครั้งที่สองแล้วที่เรา
ค่ะ
ครั้งแรกที่ไหนคะ
คะ
ครั้งแรกคือที่ไหน
ไปวัดป่าบ้านแก่
แล้วที่นี่ล่ะ
นี่ก็มาวัดป่าตาโมค่ะ
บ้านหนูเองไหม
ค่ะบ้านหนูเองค่ะ
รู้สึกไง
รู้สึก ดีใจมากค่ะ ที่มาวัดนี้ก็คิดอยากให้มาค่ะ
จ้าทำไมไม่เสนอล่ะคะ
ก็
<laughs>
ไม่ได้บอกค่ะ
จ้าโอเค อ่ะเป็นไงคะเด็กน้องใหม่เรา
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
มีความประทับใจที่สุดเลยนะคะคือพี่ซิมนำเพื่อนๆมา
อ่า
ทำกิจกรรมแบบนี้ อยากให้พี่ซิมจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆ ครั้งค่ะ
โอเค
ค่ะ
จะได้มาอีก
ออกมาขาน
เดี๋ยวมาอีกเนาะ
ค่ะ
น้องฟาง
ลงได้
ฟางว่าไงคะ
ตรัสคำใดไม่พลาด
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มาวันนี้ ให้พี่ซิมมาช่วยทำหน่อย พี่ซิมอย่าเปรียบน้องสิ
เนอะ
จงก้ม รับคำท่านมันอบรม ใจให้นิยมในทางสร้างบุญ พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอนจริงแท้แน่ทุกขั้นตอนไม่เคลื่อนคลอนแน่นอนเที่ยงตรง ด้วยพระเมตตาพระปัญญาวิสุทธิสูงส่งพระโอวาทพุทธองค์ ดำรงคงอยู่ร่ำไป บุญบาปตราบจนนรกสวรรค์ ถึงชั้นพรหมและนิพพานไม่มีวันสิ้นการสูญหาย แม้นสร้างบุญกุศลสุนทานสวรรค์หวังได้ครั้นทำแต่ บาปร้ายก็มีที่หมายคืออเวจี จงเชื่อ พระพุทธเจ้าเถิดนา ชาตินี้ที่ได้เกิดมาด้วยวาสนาและบุญที่มีสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกกรณี เลิศล้ำทำเถิดความดีแล้วจะมีบุญมาอุ้มสม องค์ท่านหลวงตาออกมาขานไข พระพุทธองค์ลงได้ตรัสคำใดไม่พลาดญาติโยม ลูกหลานเอ่ยอย่าเฉยจงก้มรับคำท่านมันอบรม ใจให้นิยมในทางสร้างบุญ